สวัสดีครับสวัสดีแม่ FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาอาบน้ำให้พ่อใหญ่ครับเพราะว่า เพิ่งจะอาการตกมันคงจะกำลังจะ เบาบางลงบ้างครับก็เลยมาอาบให้สดชื่นนะครับเพราะว่าไม่อาบหลายวันแล้วนะครับ สร้างความสดชื่นพ่อใหญ่ครับ เจ็บตายทางขวาครับทางขวาเจ็บอย่างแรงนะครับ เพราะว่าช่วงตกมันเราไม่สามารถที่เข้าไปรักษาได้เนาะ ก็เลยทำให้เจ็บตาอย่างแรงเลยครับ ตอนนี้ครับ ปามเนื้อแบบนี้เอ้ย นะครับ ทำให้ช้างนั้น อยู่ในสภาวะที่เจ็บตาทางขวาครับ คือทางตาที่เขาพิการนั่นแหละครับมันจะมี จุดขาวๆเพิ่มมาอีกเพราะว่าเหมือนกับโดนกระทบกระทั่งหรือ ผมว่าโดน เท่าที่ผมดูเนี่ยครับโดนจากหินนะครับหิน น่าจะเหวี่ยงดินนะครับเหวี่ยงดินนะครับไปฝั่งนี้ครับเอ้า ฝั่งทางขวานะครับคือเวลาช้างเขาอยู่ตอนกลางคืนเขาจะรบเล่นดินเนาะเล่นขี้ฝุ่นนะครับแต่ก็อย่างว่าเนาะ บางทีตามองไม่เห็น สะบัดดินไป นะครับแล้วก็ไปโดนไปเข้าลูกตา นะครับน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าครับเพราะว่าดูเหมือนว่าจะอักเสบนะครับฝั่งทางขวานะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ถูต้นไม้นะครับ ยังไม่สามารถที่จะแก้ออกจากโซ่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องติดโซ่ไว้ตลอดเวลาจนนี้กำลังจะอาการตกมัน เหมือนกับจะยัง ไม่หายสนิทนะครับ แต่ดูจากอาการเจ็บตาผมเลยต้อง เสี่ยงเอาออกมาหน่อยครับเอาออกมาดูอาการ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ดูอาการจากว่าเป็นยังไงมากน้อยแค่ไหนจะได้รักษาถูกนะครับ เพราะว่าดูครับ ก็เลยต้องเอาออกมาจากต้น ที่ผูกไว้ครับจากต้นหลักนะครับหรือที่เราผูกเอาไว้ เพราะดูจากสภาพแล้วเป็นพอสมควรนะครับตาทางขวาเนี่ยอักเสบครับมีรอย โดนกระแทกนะครับ เหมือนกับมีหินไปโดนนะครับเพราะว่าเขาอาจจะเล่นดินนะครับเล่นดินแล้วโยนขี้ฝุ่นเข้าไปโดนนะครับแล้วก็ทำให้เข้าตา ตอนนี้เบื้องต้นก็น่าจะใช้น้ำยาล้างตาก่อนนะครับล้างตา แล้วก็ทำความสะอาดนะครับทางวิทยาศาสตร์นะครับ ทำความสะอาดแล้วก็ เอาน้ำยามาล้างนะครับยาป้ายตามาป้ายอีกนะครับผม เดี๋ยวจะมียาป้ายตามาป้ายครับเดี๋ยวให้ถูให้ร่างกายมันสดชื่นก่อน ให้มันโล่งนะครับหลังจากที่ตกมันก็ไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับไม่ได้อาบน้ำเลย เพราะว่า <coughs> อาการตกมันเนี่ย เข้าใกล้ลำบากนะครับเราต้องป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะครับ พอหลังจากที่เรา อาบน้ำให้เสร็จเราก็จะหายามาป้ายนะครับที่ตาอีกนะครับเหมือนกับว่าเป็นอาการหนักพอสมควรนะครับเรื่องตาเนี่ยไหลแรงเลยครับไหลแบบ เหมือนน้ำก๊อกเลยครับไหลทางขวาเนี่ยครับ ซึ่งเป็นตาที่เขาพิการอยู่แล้วนะครับผม เป็นตาที่เขาพิการอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับ ก็เลย จะรักษาเบื้องต้นนะครับงาก็แหลมหมดครับเพราะว่าแทงดินตกมันเนี่ยแทงดินเขาตกมันบ่อยมากปีนี้ก็ตกถึง 2-3 ครั้งนะครับปีนี้ แต่ตอนนี้ก็อาการตกยังไม่หายนะครับยังไม่หาย ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ก็ถือว่าอาการตกมันยังซึมๆครับยังไม่ออกหมดนะครับ นะครับตาข้างขวาเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับเขาจะห่วงมากเพราะเขาเจ็บเขาจะเสียว นะครับตาจะแดงขึ้นข้างหนึ่งเลยเพราะไหลมากนะครับบวมข้างหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เลยนะครับ เจ็บตาเนี่ยคือเขาเล่นขี้ฝุ่นแล้วฝั่งนี้เขามองไม่เห็นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วเขาก็โยนดินใส่ตัวเนาะเอาขี้ฝุ่นใส่ตัวก็ไปเข้าตา เพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรที่เจ็บตานอกจากมีเรื่องนี้เรื่องเดียวที่เขาจะเจ็บได้นะครับ ซึ่งเขาเป็นช้างพิการสายตาตั้งแต่เบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ ตาเขาเจ็บ น้ำตาไหลครับน้ำตาไหล นะครับ ตาขาวแบบนี้ครับนะครับ แล้วก็เข้าใกล้มากไม่ได้ครับซูมเอา เดี๋ยวจะอันตรายนะครับ นี่คือพ่อใหญ่ขุนช้างของเรานะครับ อาการเบื้องต้นวันนี้ก็ถือว่าหายตกมันไปนิดนึงครับยังไม่หายสนิทนะครับ ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ให้ถูตัวให้ ร่างกายสดชื่นครับ เพราะว่าเป็นช้างที่อายุมากเนาะเราต้องดูแลใจใส่เป็นพิเศษหน่อยนะครับผม สำหรับพ่อใหญ่ของเรานะครับ วัย75 ปีครับวัย75 ปี นะครับ75 ปีเลยนะครับ57ไม่ใช่75ครับ วัย57 ปีนะครับพ่อใหญ่ของเรา เป็นช้างที่อายุมากหน่อยนะครับ เนี่ยครับ คือเขายังไม่อยู่นิ่งเท่าไหร่ครับเพราะว่าเขาตกมันนะ อาการก็จะประมาณนี้ครับ ถ่ายตอนเช้าๆบรรยากาศให้รับชมกันสดๆร้อนๆเลยนะครับผม มันเป็นบรรยากาศตอนเช้าที่ แดดกำลังออกนะครับ เราก็ตื่นมาแต่เช้ามาอาบน้ำอาบท่าให้ครับ เพื่อสร้างความสดชื่นให้นะครับร่างกายของเขา จะได้ เผาผลาญพลังงานบ้างออกจากที่เดิมบ้างจะได้เดินบ้างพลังงานจะได้วิ่งบ้างนะครับ นี่ครับถูต้นไม้อย่างมีความสุขนะครับเป็นช้างที่อายุนะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับเยอะ นะครับ ต้องดูแลใจใส่เป็นพิเศษครับช้างอายุมากเนี่ยครับ เราเลี้ยงเหมือนช้างธรรมดาทั่วไปไม่ได้นะครับเพราะว่าอายุเขาเยอะนะครับเราต้องดูแลใจใส่เขาตลอดนะครับ ต้องสนใจดูแลนะครับช้างชราเนี่ย นะครับเวลาพ่อใหญ่ออกมาอย่างนี้ก็ฝั่งนู้นก็จะร้อง นะครับตัวเมียก็จะร้องเรียกนะครับ มีอาการที่ร้องเรียกเกรี้ยวกราดตอนเช้า นะครับเป็นอาการที่ บรรยากาศตอนเช้าๆที่สวนช้างวังทองของเรานะครับ ตอนนี้ก็ถูตัวอย่างเต็มที่เลยแหละพ่อใหญ่ของเรานะครับ ก็ขอบคุณไปยังแม่ FC ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมนะครับ ชมคลิปของเราแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับชมคลิปของเราแล้วอย่าลืมนะครับ ให้รางวัลเราด้วยการกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณไปยังแม่ FC ทุกท่านการติดตามรับชมครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ชมภาพน่ารักน่ารักของพ่อใหญ่ของเราไปแล้วภาพอุดมสมบูรณ์ ภาพแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ส่งกำลังใจช่วยได้ครับตรงนี้เดี๋ยวจะหา ยามารักษาพ่อใหญ่ก่อนนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมเนี่ยครับสวัสดีครับ